ครับสวัสดีครับ อ่าสำหรับพี่น้องทางบ้านนะครับ ที่ถามเข้ามาว่าอ่าเทอร์โบดัมรุ่นนี้นะครับอ่าบางครั้ง F ค้างบางครั้งกดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับอ่าเนื่องจากว่าเราอาจจะทำยังไม่ถูกนะครับอ่าวันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าอ่ากด power และปุ่มกด start มันเป็นแบบไหนยังไงนะครับ อ่าสำหรับเทอร์โบดัมรุ่นนี้นะครับเนี่ยนะครับ อ่าถ้าเราจะกด power นะครับ เรากดแบบนี้มัน <coughs> ไม่ติดนะครับเนี่ยครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องกดค้างไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับ <coughs> มันถึงจะทำงานได้นะครับอ่าทีนี้อีกอาการหนึ่งที่อ่ารุ่นนี้เขาจะขึ้น F ค้างเห็นไหมครับ เรากด start ไม่ได้นะครับเนี่ยครับเรากด start ไม่ลงนะครับเป็น F ค้างอ่าเราอาจจะได้ไปถอดบอร์ดออกมาแล้ว แล้วก็อ่าทำการใส่บอร์ดกลับเข้าไปใหม่อาจจะไปกดทับปุ่มกด หรือว่าอ่าลายปุ่มกดและอ่าขาปุ่มกดสตาร์ทนะครับมันจะค้างนะครับลองไปเช็คดูนะครับไม่ยากเลยนะครับอาการแบบนี้นะครับลองไปเช็คดูที่ปุ่มกดสตาร์ทนี่นะครับ F